มาลาบปลาตองพี่น้อง นี่ เหนียวแห้ง นี่ครับน้ำต้องเอามาจุ่มมีดมันติดมีด อันนี้ผักกระโดน โอ้ผักกระโดนยัง งามคักงามแน่ผักกระโดนน้ำ นี่พี่น้อง ได้มาหอบหนึ่งโอ้ เอา ฟักไปเรื่อยๆครับใส่เวลา ต้องให้มันแหลก ดีๆมันจึง เหนียวนุ่ม ปลาตองปลาตอง แบบโต บ่ใหญ่พี่น้องปลาปลาตองแบบปลาตองน้อยเนาะปลาตอง บ่แม่นปลากาย เอาแต่เนื้อมันครับหนังมันก็บ่เอา ขูดเอาแต่เนื้อมัน สี่ห้าตัวเท่านั้นครับ มันสิข้นขึ้นมันสิฟูขึ้น ว่ามันใส่แป้งฟู ฟักมาระยะหนึ่งแล้วครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจังเบิ่งกันตอน ฟักแล้วเนาะพี่น้องฟักแล้วคน อ่าอันนี้ผัก ครับผม อืมคือมือแท็ก นี่พี่น้องฟักแล้ว ใส่โคกครับ ใส่โคกอะหยอดน้ำไปเรื่อย นี่น้ำต้มปลาแดกพี่น้อง หยอด น้ำกะบ่บ่บ่ให้มันหอนเด้อพี่น้องน้ำพ่อ บ่แม่นเอา ให้มันสุกบ่ซั่นสิบ่เหนียวเด้อพี่น้องคันใส่น้ำร้อนแรง น้ำพออุ่นๆครับ คน จังหวะนี้ต้องใช้เวลาโดนพี่น้อง <laughs> แฮ่งคนแฮ่งขึ้นครับ ปลาตองปลาตองแท้ๆโอ้ยคือมืดแท้น้อ เห็นบ่น้อครับพี่น้อง ครกใหญ่ครับไผ่ ครกใหญ่ คนไปหยอดน้ำไปมันเหนียวกะหยอดน้ำไปพี่น้อง คนไปอีก คนให้มันได้ที่กาว่าเนื้อปลามัน แตกๆจังมาปรุงกันครับผม มาพี่น้องเบิ่ง เบิ่งใกล้ๆพี่ตากล้องยกกันเออ นี่ จังหวะนี้คนผ่านไป ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง ปั้นเป็นวุ้นๆเลย ดืดๆๆๆเลย นี่ครับ คนแบบนี้ครับ เติมน้ำหยอดน้ำไปคือบอก เอาจังหวะนี้ปรุงได้ครับผมนี่เรียบร้อยประมาณนี้ เป็นวุ้นเลยพี่น้อง สวยงามครับปรุงเลย กับผักหอมหอมปรุงลาบทั่วไปพี่น้อง ต้นหอมหอมเปรย์ ผักกะแยะหัวหอม หอมแดงนี่แหละ จังหวะนี้ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วย พอเยซูครับ อ่าใส่ของแง้มเล็กน้อย ใส่พระเยซู พระเยซูใส่ แห้งหลายแห้งแซ่บ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วประมาณ สองช้อนแกงพี่น้อง แล้วแต่ครับ เอาปริมาณเอาพริกกะแล้วแต่ มักเผ็ดแห้งใส่หลาย นี่ เบิ่งไปครับ มีแค่นี้ครับคนให้เข้ากัน เครื่องปรุงมีแค่นี้พี่น้อง อ่าซิมเบิ่ง รสชาติ ว่ามันนัวบ่แค่นั้นครับ ลาบเหนียวพี่น้อง ลาบเหนียวปลาตอง ปลาตองหน่อยปลาตอง ธรรมชาติครับปลาตองธรรมชาติ โอ้ย คนบ่ไปพี่น้องจังหวะนี้ เหนียวตุยตุยตุยเลย ถึงขนาด คำเข่าหัก โอ้ เหนียวแห้ง โคตรเลยพี่น้อง โคตรเบิ่งความเหนียว กิน คุยข้ามเขาคุยเลยใส่กับผักกระโดน เอาไปแซ่บๆกันครับผม ครับสงสามกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องย่ำมือแรงคือเก่าพี่น้องย่ำมือแรงค่ำๆแดดลมลมตก บรรยากาศหลังบ้านครับผม
ครับ
อืมมาลาบปลาเหนียวพี่น้อง วิธีการทำก็อยู่ต้นคลิปน้อยหนึ่ง
เห็นเขาเคยกินไปแล้ว
เฮ็ดบ่ยากครับ อืมของ เคยเฮ็ดเคยกินประจำ ง่ายๆบ้านๆแต่ว่าคุณภาพ ชัดเจนครับนี่ ผักไก่แหน่โอ้งาม ใส่ตุ้ยกับข้าวเหนียวสิบบาทครับ อันนี้แจ่วบองอ่าแจ่วบองมาแล้วพี่น้อง
มด
เอฟ ซี ทางขอนแก่นฝากมาให้ ผักกระโดนพี่น้องอู้แบบงามแบบหลายพี่ อืมหลายแห้งพุดกองอีดีอยู่พุ่น กินบ่ไหวบ่หวาดบ่ไหวแท้ มา ตุยกันเลย นี่ หักใส่จังซี่เลยพี่น้องค่อยเฒ่าพาแหน่ โอ้ อืม อืม ไปพริกหน่อยแท้ อืม แซ่บครับพี่น้อง โดนโดนกินจ้ะ อืม ในแบบร้ายครับ เป็นวุ้นขึ้นด้วย
ตั้งมาเป๊ะเลย
อืมพี่น้อง พริกหน่อย อืม
ไม่ไม่ไม่
อืมผักกระโดน เอาลองเป็น เป็นกินกินปลาดุกไปแล้วบ่
เอาน้ำมันหน่อย
อืม ทำเย็นผลเอาผสมเอา ผสมเอา
อืมอยากกินน้ำเย็น
มันปวดหัวมันออกมาจากตู้เย็นจนจะเป็นน้ำแข็ง ผสม เออ เปิดท้ายอยู่
เฮ้
อืม เหนียวปลาตองพี่น้อง ปุ่น
เลย อืม
โอ้ปลากระโดนเค็มมาก ใหม่ๆเลย งามครับ
น้ำใครเอา
ดีเลยพี่น้อง
ไป อ่ะ เยอะกว่า
บะเขือคืนครับ เข้ากันแห้งกับบักเขือคืนนี่จำใส่ แบบนี้เลย เย่ ทำขอบขาด
สองตันกิโลน้ำ
อืม ลองเมืองแก้ว เจ้าสี่ฝากมาจากขอนแก่นพี่น้อง อืม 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 ใส่กับกระเทียมโทน
อ่าเอาไปปลูกได้ไหม อืมอืม อืม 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 อยากไปที่อุบลเนี่ย พ่ออยากไปที่อุบล
อืม อืมเข้าไป
อืมสามสามคืน เดินทางสามวันสามคืนกลายเป็น หก หกวัน
โอ้เข้าท่าครับพี่น้อง อืม พริกอ่อน
ฮะ กิน จ้า
เกลือคืน เข้ากันครับ ทดลองมั้งเลยพี่น้อง ใส่
ยัง
โอ้ คำเขาขาดเลย
ห้านาที
กระโดน แดดกลางที่ลงพี่น้อง ปลายใหม่ แดดลมลมตกครับ ก็คือ อืม แซ่บแห้งพี่น้อง โดนโดนกินเถอะครับ อืม ดีเลย อืม ขึ้น ลงฟังนั่นขึ้นฟังนี้เลย สีเลย ทำใหญ่ๆมาเด้อพี่น้อง อืม เตรียมทน ก็คือ อืม บีใส่กับมะเขือคืนพี่น้อง คุยนักๆเลยลงฟังนั่นขึ้นฟังนี่ อืม ผักครับพี่น้อง อืม คุยคำใหญ่ๆพี่น้องโอ้ เจียวใส่น้ำก็ได้ จับเจียวบองใส่ เออตรงนี้เลย อืม เหนียวหักขนาดมันคือ โอ้คักคัก ลาบเหนียวปลาตองพี่น้อง สูตรโบราณสูตรไทยอุบลครับ รับประกันความแซ่บเหนียวนุ่มโอ้ ผักบ่ถือเลยพี่น้องแซ่บ แซ่บแบบสูตรดั้งเดิมเลย <laughs> ไปทดลองมึงวิธีการทำกันบ่ยากครับ ต้นคลิปมีให้เบิ่ง น้อยหนึง อืม เอาฝากพี่ตอนน้องไว้มากะกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับขอบคุณขอบคุณคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าก็ติดตามว่าสิพาพี่น้องไปกินหยังเฮ็ดหยังครับผม สวัสดีครับ